สวัสดีครับ ผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับผม วันนี้มารีวิว ลำโพงต่อนกครับผม ต่อนกต่อไก่นะครับว่า เราจะ เลือกใช้รุ่นไหนดีนะครับ ผมจะมาอธิบายวิธี แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้ฟังครับ แล้วก็เลือกดูครับว่า FC ลูกค้าทุกท่านอยากได้รุ่นไหนนะครับ ใช้รุ่นไหนนะครับ มันก็จะมีลำโพง มีรองเท้า มีเสื้อครับ แล้วก็ตอดไก่ตอดเก้งนะครับ ก็ ตอดไก่อันละ70 บาทนะครับ มี2รูกับ1รูครับ ตอดเก้งอันละ100ครับ แล้วก็รองเท้า นี่คู่ละ250นะครับ สวยๆครับ เสื้อนี่ ตัวละเริ่มต้นที่290ครับ เบอร์ M เบอร์ L 290 XL 300 2XL 310 3XL 320ครับ ก็ตามด้านข้างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ กลับมาที่ลำโพงครับพี่น้องครับลำโพงหลักๆเนี่ยคือลักษณะมัน จะเป็นลายพรางเหมือนเดียวกันหมดครับ เป็นใช้ระบบสั่งงานด้วยวิทยุ เหมือนกันหมดครับ ระยะสั่งการของวิทยุ 1,000 เมตร เหมือนเดียวกันหมดนะครับทั้ง4รุ่น แล้วก็กำลังวัตต์ 2ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่35 วัตต์ ตัวนี้48 วัตต์ ตัวนี้65 วัตต์ครับ ราคา 2ตัวนี้ 1,300 รวมส่งครับ ตัวนี้ 1,500 รวมส่ง ตัวนี้ 1,600 รวมส่งครับ ราคานี้คือ ได้ไปตามนี้เลยครับ ตามที่เห็นนะครับ มีกระเป๋า มีตัวลำโพง มีรีโมท มีสายชาร์จ ก็คืออุปกรณ์ตามโรงงานส่งมาครับ คือครบในกล่องนะครับ ราคานี้ ถ้าหากว่าเก็บปลายทาง เก็บปลายทางก็บวก50 บาทครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 1,350 ตัวนี้ 1,550 ตัวนี้ 1,650 ครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้คือจะได้ตามอุปกรณ์ตามโรงงานเลย แต่ถ้าหากว่าอยากได้เสียงด้วยนะครับ เสียงด้วยก็2ตัวนี้ก็จะเป็น 1,750 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ตัวนี้ 1,950 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ก็ 2,000 กับ50 บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนั้นมันจะมาแพงนิดนึงครับกำลังวัตต์เยอะกว่า การใช้งานนะครับ การใช้งานของแต่ละตัวมันจะ เป็นการใช้งานได้2แบบคือ ผ่าน Memory Card ผ่าน USB ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันผ่าน USB ผ่าน Memory Card ครับ ตัวนี้ก็ USB Memory Card ตัวนี้ก็ USB Memory Card เหมือนเดียวกันครับผม แต่ละตัว แล้วก็ชาร์จแบต 2ตัวนี้ ชาร์จแบตเต็ม ข้างกล่องระบุไปว่า ใช้งานต่อเนื่องได้ 6-8 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราใช้ต่อนกจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นานกว่าครับ ตัวนี้ระบุข้างกล่องไว้ว่า ใช้ได้ 8-10 ชั่วโมง แต่ผมใช้งานจริงๆ ได้นานกว่าเยอะครับ ผมเปิด volume นะครับ ประมาณนะครับ คือ1ใน4ของ volume ทั้งหมด ผมเปิด test ฟังเพลงนะครับ เอาไว้ในรถ ตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง4โมงเย็นครับ3วันยังไม่หมดนะครับ3วันยังไม่หมดก็ถือว่าแบตสุดยอดครับ แต่อย่าลืมว่าผมเปิดแค่1ใน4นะครับ ถ้าเปิดเยอะก็น่าจะ หมดไวหน่อยหนึ่ง ครับส่วนตัวนี้ก็65วัตต์ครับแบตก็อยู่ได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงเหมือนเดียวกันครับ2ตัวนี้นะครับ แต่กำลังวัตต์มันจะเยอะกว่า ตัวมันจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ โดยรวมแล้วคือสั่งการได้ดีครับ สั่งการรีโมทได้ดีเหมือนกัน แล้ว แต่ละตัวเราผมอธิบายไปแล้วเนาะมาดูที่รีโมทครับ3ตัวนี้ใช้รีโมทตัวเดียวกันเลยครับ ใช้รีโมทตัวเดียวกันคือปุ่มนี้นะครับ เลขก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็คือเลขตามนั้นเลย บางอัน เลขตัวนี้เป็น0บางอันเป็น100บวกนะครับ คือเลข0นั่นแหละครับ อย่างสมมติเรากด70อย่างเงี้ยครับเราก็กด70อย่างเงี้ยครับ มันก็จะไป แล้วก็ต่อมาเป็นตัวลูกศรชี้หมุนไปหมุนมานะครับ ตัวนี้จะเป็น เปลี่ยนโหมดครับ อย่างสมมติเราเล่น Memory อยู่ เราจะเปลี่ยนเป็น FM เราจะเปลี่ยนเป็น USB อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือว่าเปลี่ยนโหมดตัวนี้ แล้วก็มาตัว C ตัว C นี่คือล็อกการเล่นของเพลงครับ ถ้าเวลาเรากด ตัว C นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูเลย กดตัว C ตัว C นี่คือเล่นซ้ำนะครับ ตัว C คือ ตัว C คือเล่นซ้ำครับ ดูกด ตัว C หนึ่งที มันจะขึ้นคำว่า one ตัวนี้คือเล่นซ้ำนะครับ ถ้าจบมันขึ้นมาเล่นใหม่ จบมันขึ้นมาเล่นใหม่ ถ้าขึ้นคำว่า อ ตัวนี้คือเล่นข้าม อย่างสมมติเพลงที่หนึ่งจบมันก็จะไปเพลงที่สองอะไรประมาณนี้ครับคำว่า เล่นซ้ำนะครับ แล้วต่อมา EQ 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 นะครับ EQ ตัวนี้ก็จะเป็น โหมดของเสียงครับ อย่างเครื่องเล่นเสียงใหญ่ๆครับ ที่มันเป็น ปุ่มคลาสสิก ปุ่มป๊อป ปุ่ม dance ปุ่มอะไรประมาณนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรากดเสียงมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยครับ ไม่จำเป็นครับ แค่ว่าบอกให้พอรู้เท่านั้นเองครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้จริงๆ งานจริง ๆ ไม่ได้ใช้ แล้วก็อันนี้ ลดเสียงเพิ่มเสียงครับ สั่งการด้วยรีโมทเลยนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงอันนี้ก็ขยับไปเล่น เพลงก่อนหน้า ตัวนี้เล่นหยุดเล่น เล่นแล้วก็หยุดเล่นนะครับ อันนี้ก็กดไปเพลงถัดไปอะไรประมาณนี้ครับ แค่นี้ครับรีโมท ที่สำคัญมันจะมีปุ่ม ปิดเปิดครับ เวลาเราจะใช้เราก็เปิด กดไฟแดงจะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิด เพราะว่า อย่างสมมติถ้าเราลืมไว้เปิดไว้เงี้ยเอาใส่กระเป๋าเสื้อต่อนกอย่างเงี้ย เดินเดินเดินไปเอ้ากดเปลี่ยนเสียงเฉยเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าใช้แล้วก็ต้องปิดไว้ครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แบตจะดูด้านหลังนะครับ แบตอยู่ด้านหลัง พอมาตัวนี้จะ รีโมทคนละอย่างนะครับรีโมทคนละอย่างแบตอยู่ด้านในครับ นี่แหละครับใช้งานยากครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แบตอยู่ด้านใน นะครับแบตอยู่ด้านในแล้วก็มีปุ่มปิดเปิดอยู่ด้านในนะครับ เวลาเราใช้แล้วเราจะ ปิดจะเปิดเงี้ยเราต้องเปิดฝารีโมทจะใช้ยากกว่าพวกนี้นะครับในความคิดผมนะครับความคิดผม แล้วก็ ปุ่มก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้เพิ่มในตัวรีโมทก็คือสามารถสั่งปิดเปิดได้เลยนะครับ ปิดแต่ว่าลำโพงยังทำงานนะครับมันจะมีไฟขึ้นไฟ standby ขึ้น ถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็จะเปิดทำงาน แค่ไฟ standby ขึ้นครับ แต่ไม่น่าจะกินไฟ แล้วก็มีตัดเสียง ที่เพิ่มขึ้นมาครับ นอกนั้นก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน ปุ่มโหมดปุ่ม EQ นี่เหมือนกันครับ แต่คิดว่าที่เพิ่มขึ้นมาไม่จำเป็นครับไอตัวปิดเปิดนี่ก็ไม่จำเป็น ตัวตัดเสียงก็ไม่จำเป็น เพราะว่าตัดเสียงเนี่ยเรากดหยุดปุ๊บ มันก็จะหยุด แล้วตัวนี้ กดรีโมทนะครับ อย่างสมมุติเรากดเลข5กดเลข5ปุ๊บมันไม่ไปเลยนะครับ มันต้องกดเลข5แล้วก็กดเล่นปึ๊กมันถึงจะเล่น แต่ตัวนี้ ถ้าเรากดเพลงที่5เรากด5ไปเลยครับ เพราะฉะนั้นไอตัวรีโมทชุดนี้จะน่าเล่นกว่าตัวนี้นะครับเท่าที่ผม เล่นมานะครับ อันนี้คือความคิดผมนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการยังไงก็อีกทีหนึ่งครับ อันนี้อธิบายไปก่อนว่า รีโมทจะใช้งานแบบนี้ ส่วนการชาร์จแบต ตัวนี้จะชาร์จรูด้านข้างครับ แล้วก็ไฟมันขึ้นตรงนี้สีแดง ถ้าไฟสีแดงดับคือเต็มครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันรูชาร์จอยู่ตรงนี้ ชาร์จปุ๊บไฟจะขึ้นตรงนี้ครับ ถ้าดับคือเต็ม ถ้าไฟไม่ขึ้นคือเต็มครับ ตัวนี้ชาร์จแบตตรงนี้แล้วไฟจะขึ้นนี่เลยครับ ไฟขึ้นสีแดงครับ ถ้าไฟสีแดงดับก็คือเต็ม ตัวนี้ชาร์จตรงนี้แล้วไฟมันจะขึ้นตรงไหน ตรงนี้ครับ ขึ้น บางตัวขึ้นสีแดง บางตัวขึ้นเขียวสลับแดง ถ้าเขียวสลับแดงเต็มมันจะขึ้นเขียวครับ ถ้ามันขึ้นไฟสีแดง เต็มมันจะดับครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นมา ไม่เหมือนกันครับ บางทีก็มาเขียวแดง บางทีก็มาแดงเฉยๆเพราะนั้นแต่ใช้งานได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้นะครับ คุณภาพ ตัวนี้จะตัว เล็กหน่อยนึง เดี๋ยวเราไปดูเสียงนะครับว่า เสียงมันจะเล็กตามตัวไหมนะครับ เดี๋ยวผมไปเทสที่ป่าครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ป่าแล้วนะครับ ก็ กว่าจะมาได้ครับ เกือบ มืดแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ฝนตกครับพี่น้องผมก็ จะลองเปิดที่บ้านมันก็กระไรอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงแล้วก็ เปิดให้ฟังครับว่าเสียงตัวไหนจะเจ๋งกว่ากันนะครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือผมใช้ไฟล์เสียงเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์เสียงจะ เท่ากันหมดเลย แล้วก็เปิดเนี่ยผมก็เปิดสุดเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้ง4รุ่นนะครับ ทั้ง4รุ่น ก็ตอนนี้ก็ลำโพงกำลังป๊อกครับ ว่าตัวไหนจะเด่นกว่ากันนะครับ ลองฟังนะครับ นี่ตัวแรก เสียง ที่ออกมาเด่นจะมีตัวนี้ครับ เด่นเลย ตัว 48 วัตต์ครับเด่น ตัวนี้ก็เด่นอยู่ครับ ฟังเสียงที่มันเปล่งออกมานะครับ ฟังเสียงตัวที่มันจะเด่นออกมา ครับผมเสียงก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาดูรูปลักษณ์กันอีกทีครับ ถ้าเป็นตัวนี้เวลาเราใส่กระเป๋ามันจะเท่าเดียวกันหมดนะครับพี่น้อง กระเป๋ามันจะเท่าเดียวกันหมด เวลาเราใส่กระเป๋าตัวนี้มันจะพับยากนิดนึงครับ ยกเว้นแต่ว่าเราเอาเสามันออกนอกกระเป๋าเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ ใส่กระเป๋า แล้วก็เจาะ รูวอลลุ่ม เจาะรูตัวนี้ใส่ได้เลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ใส่กระเป๋าแล้วลอดเข้าไปเลยครับ เพราะว่ามันตัวเล็ก แต่คุณภาพเสียงพอกับ รุ่นอื่นเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาเราใส่กระเป๋าครับ กระเป๋ามันจะเป็นแนวตั้งครับ ไม่ใช่แนวนอน พอเราใส่กระเป๋าเนี่ย เวลาเราต่อ เราต้องดึงมันออกมาครึ่งกระเป๋านิดนึงครับ เพื่อที่ว่าเราจะดึงเสาอากาศมันขึ้น มันจะใช้ลำบากที่ตรงใส่กระเป๋าครับตัวนี้ หาข้อด้อยของมันนะครับ แต่ละรุ่นเพราะว่าคุณภาพนี้ดีพอๆกันครับ ดีพอๆกันเลยครับ แต่ผมว่าผมจะเอาตัวนี้มาเล่น ตัวนี้จะเอาลองเล่นลองรีวิวต่อนกดูนะครับว่า เสียงเวลาเราไปต่อนกเนี่ยมันจะสมจริงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมอาจจะใช้ตัวนี้ต่อ ตัวนี้อาจจะพักก่อน รีวิวไปก่อนครับ คือผมเป็นคนที่ว่าขายด้วยแล้วก็ใช้งานจริงครับ ก็ จะหาข้อบกพร่องของมันเวลาใช้งานจริง ๆ เราจะรู้ครับ รีโมท ใช้ตัวเดียวกันครับ3ตัวนี้ย้ำนะครับ โอเคครับผมสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี่เลยนะครับผมโทรมาสอบถามก่อนคุยก่อนก็ได้ครับว่า มีรุ่นไหนบ้างนะครับ65 วัตต์ 48 วัตต์ 35 วัตต์นะครับ2ตัวนี้35 วัตต์ครับ ก็ตัวไหนมีก็ ราคาคุยกันครับ ราคาถ้ารวมเสียงนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับผมแจ้งราคาอีกทีนึง รวมเสียงรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ2ตัวนี้ 1,750 รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ 1,950 รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ตัวนี้ 2,050 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เสียงจะได้อยู่ประมาณ40 กว่าเสียงครับ40 กว่าเสียง นกกระทา5เสียงไก่6เสียงครับ นกกระทากับไก่นี่ผมจะเล่นมันก็เลยจะ มีหลายเสียงนิดนึง เวลาไปเล่นเราจะได้สลับกันเล่นครับ เลือกใช้ นอกนั้นก็จะเป็น นกตามที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับ นกกวักนกคุ้มอีลุ่มพังพรกระรอกกระแตกระต่ายอีเห็นนกเขาใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับ สอบถามรายละเอียดทางไลน์ได้ครับผม ทักมาได้นะผม ID ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรด้านล่างนี่เลยครับ เดี๋ยวคุยกันทางไลน์ครับ เดี๋ยวผมจะได้ส่งรูป ส่งข้อมูลอะไรให้อีกทีนึงครับ สอบถามก่อนได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผม โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ครับคลิปนี้ยาวๆหน่อยนึงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ